ในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะนี่มีเขตพื้นที่ที่ทางเทศบาลได้ดูแลจำนวน 8 หมู่บ้าน 9 ชุมชน ประชากรในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะมีประมาณ 4,900 กว่าคน ก่อนที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะเข้ามาให้บริการทางเทศบาลตำบลศรีรัตนะมีประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง เนื่องจากว่าเราต้องอาศัยน้ำบนผิวดิน แต่ก่อนนี่ผู้ใช้น้ำก็มีประมาณ 300 กว่าราย อาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงฤดูแล้ง มีเรื่องของน้ำไม่สะอาด แล้วก็การผลิตน้ำยังไม่ได้มาตรฐาน ก็ทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้น้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคที่สะอาด ในปี 2565 ที่ทางเทศบาลได้รับโครงการนี้มา แล้วก็เปิดบริการเมื่อเดือนเมษายน ทางเทศบาลก็ได้เปิดการบริการน้ำทุกวันทุกเวลาไม่ได้กำหนดเวลาปิดเปิดแต่อย่างใด ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องผู้ใช้น้ำในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะมีความพึงพอใจมากในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้สำหรับน้ำ RO ก็เช่นเดียวกัน น้ำ RO นี่ก็เป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์และก็อร่อย แล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพด้วยทำให้พี่น้องที่ทราบข่าวว่าโครงการนี้ได้เปิดบริการน้ำ RO ฟรี ก็มีผู้ใช้น้ำในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะ และก็ผู้ใช้น้ำในนอกเขตเทศบาลก็มาขอใช้น้ำ RO อย่างมากมาย พอมาถึงปี 2566 ประชากรเริ่มหนาแน่นขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็ผู้ค้าขายในเขตเทศบาลนี่ก็เพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้นจาก 300 กว่าราย มาเพิ่มเป็น 970 ราย พอปี 67 เราประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งมากขึ้น แล้วก็ประกอบกับผู้ใช้น้ำมีจำนวนมาก พี่น้องเกษตรกรก็ปลูกข้าวโพดเป็นจำนวนมากด้วยทำให้ปริมาณน้ำที่จะบริการให้กับพี่น้องที่ใช้น้ำนี่ขาดแคลน ทางเทศบาลก็ออกให้บริการเติมน้ำให้เกือบทุกวัน แหล่งน้ำบาดาลที่ใช้ในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะประมาณ 3 บ่อ คือบ่อหนึ่งจะอยู่ที่โรงเรียนบ้านจอกประชาสามัคคี ส่วนบ้านสำโรงระวี เราก็สูบน้ำจากบ่อบาดาลที่อยู่หน้าสำนักงานเกษตรอำเภอศรีรัตนะของเรา ตอนนี้จากสูบได้ 2 บ่อก็เหลือบ่อหนึ่งก็คือเราใช้น้ำบนผิวดินมาผลิตเพิ่มด้วยสำหรับโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่ จากที่เคยสูบได้ 10 บ่อก็เหลืออยู่ 4 บ่อก็ยังเปิดให้ใช้บริการอยู่ ทางเทศบาลได้กำหนดเก็บเงินค่าน้ำถ้าไม่เกิน 20 หน่วยเราก็เก็บหน่วยละ 4 บาท แต่ถ้าเกิน 20 หน่วยแล้วก็เก็บ 4 บาท 50 ไปเป็นขั้นบันไดจนถึง 6 บาท 50 ขึ้นไปทีละ 20 หน่วยเราก็จะเพิ่มหน่วยละ 50 สตางค์ต้องนำเรียนให้พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะทุกท่านนะครับที่ใช้น้ำจำนวนทั้งสิ้นก็ประมาณ 970 กว่าท่านได้ช่วยกันประหยัดในเรื่องของการใช้น้ำโครงการของเราต้องใช้น้ำใต้ดินมากในการผลิตน้ำประปามาเพื่อบริการกับพี่น้องเราท่านก็อยากขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านได้ช่วยกันทนุถนอมโครงการนี้ไว้ก็คือการช่วยกันประหยัดในการใช้น้ำใช้เฉพาะที่จำเป็นนะครับต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องเราทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทุกส่วนก็ได้พยายามประสานความร่วมมือแล้วก็จัดหางบประมาณมาเพื่อจะมาบำรุงในโครงการนี้นะครับเพื่อให้โครงการนี้สมบูรณ์แบบแล้วก็ให้พี่น้องเราได้ใช้น้ำตลอดทั้งปี
สภาพภูมิประเทศเขตองค์การบริหารส่วนตำบลพยุนะครับเป็นสภาพพื้นที่ที่เสี่ยงภัยแล้งประชากรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลพยุมีหมู่บ้านในเขตทั้งหมด 12 หมู่บ้านแหล่งน้ำในเขตตำบลพยุของเราถ้าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติถือว่าไม่มีนะครับส่วนมากจะเป็นบ่อบาดาลหรือเป็นบ่อเก็บกักน้ำเล็กๆเป็นสระหนองในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านโครงการนี้ก็คือเราได้มาเราสามารถที่จะจ่ายน้ำให้กับหมู่บ้านที่ไม่มีน้ำใช้ 4 หมู่บ้านกับอีก 1 โรงพยาบาลพยุระบบประปาที่เราบริหารจัดการในตรงนี้ที่เราจ่ายไปได้ให้แต่ละหมู่บ้านก็คือบ้านหนองวาดบ้านหนองทับไทยบ้านหนองม่วงบ้านหนองลังเราจะจ่ายเข้าจุดประปาหมู่บ้านเดิมของเขาเพื่อจะใช้ระบบแรงดันของแต่ละพื้นที่ซึ่งเข้าไปเสริมเพื่อที่จะให้ในหมู่บ้านนั้นๆมีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปีในการบริหารจัดการในการส่งจ่ายน้ำหรือการบริหารจัดการในการเก็บค่าน้ำเป็นค่าใช้จ่ายก็คือพื้นที่ตรงนี้นำเรียนก่อนว่าเราเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแล้งไม่ค่อยมีน้ำน้ำเราน้อยทรัพยากรเราน้อยเราก็เป็นแบ่งช่วงเวลาในการเปิดจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนผู้ใช้บริการน้ำอัตราการเก็บเราเก็บหน่วยละ7 บาทคงที่ก็ถือว่าประชาชนให้ความร่วมมือดีการบริหารจัดการของเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในส่วนของจุดบริการน้ำดื่มของเราตอนนี้เราทำเป็น 24 ชั่วโมงนะครับผมไม่มีการปิดการเปิดก็ประชาชนก็เข้ามาใช้บริการเยอะในบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ของเราแล้วก็ประชาชนในหมู่บ้านที่ใกล้ๆเข้ามาก็ถือว่าเยอะแล้วก็ต่างอำเภอต่างตำบลขี่รถผ่านเห็นก็มีภาชนะมาลองเขาก็ได้กดไปใช้เอานำไปบริโภคประชาชนที่มารับบริการน้ำดื่มของเราก็จะอยู่ในช่วงเช้าและช่วงเย็นประมาณสัก8 โมงถึง 10 โมงแล้วก็ประมาณสัก 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
โครงการใหญ่ที่มาลงตำบลพยุนี่มันก็ดีครับดีที่ว่ามันกระจายไปหลายหมู่บ้านคุณภาพน้ำบาดาลมันใช้ได้ดีน้ำมันแรงดีผมก็เป็นผู้ดูแลฝ่ายน้ำประปาในหมู่บ้านอย่างนี้นะผมขอฝากผู้ใช้น้ำโครงการนี้ช่วยประหยัดประหยัดน้ำหน่อยเพราะว่ามีอะไรรองไว้ก็ให้รองไว้ก่อนเผื่อจะได้ใช้ช่วงที่น้ำมันขาดอยากให้รู้คุณค่าของน้ำอย่าทิ้งขว้างอย่าปล่อยละเลยให้เก็บไว้ใช้นานๆขอบคุณครับ
ผมเอาน้ำที่นี่ไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้วไปทานด้วย เอาน้ำที่นี่อาทิตย์ละครั้งครับ แต่ก่อนซื้อน้ำถังครับถังละ10 บาท 12 บาทไปนะครับเขามาส่งด้วยครับค่าใช้จ่ายมันแพงหน่อยครับ <laughs> ที่มันถูกกว่าอีกอันนี้ก็ถังละ5 บาทเอง
ที่บ้านหนองว่ามีน้ำกองเขาเปิดฟรีแต่ก็ไม่ได้มาพอมาก็ติดเหรียญแล้วค่ะมาแรกๆมันก็ถังนึงก็ประมาณ4 บาทเองค่ะแต่ตอนนี้มันก็เถิบขึ้นมาแต่มันก็คุ้มค่ะบางทีเราไม่มีน้ำที่จะดื่มที่จะใช้เราก็ต้องวิ่งมากดค่ะสัปดาห์ละครั้งมั่งบางทีก็เดือนละ3 ครั้งแล้วแต่เราใช้มากใช้น้อยค่ะเมื่อกี้มาเติมน้ำ8 ถังจำนวนเงิน43 บาทค่ะมันก็คุ้มมันก็สะดวกดีเรามาแล้วก็กดน้ำแล้วก็ได้ใช้
โครงการนี้ที่ได้มาก็ดีใจก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่เติมเต็มให้กับประชาชนในหมู่บ้านในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลพยุของเรา เพื่อที่เขาจะได้มีน้ำใช้น้ำอุปโภคตลอดทั้งปี ชาวบ้านก็ปลาบปลื้มและดีใจที่กรมน้ำบาดาลนำโครงการดีๆนี้มาสู่ในเขตชุมชนของเขตองค์การบริหารส่วนตำบลพยุชาวบ้านและชุมชนก็มีความภาคภูมิใจในพระมหากรุณาธิคุณ ในโครงการนี้ที่ท่านได้จัดหามาให้
พระสงฆ์นิกรในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะทั้ง 9 ชุมชน มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทาน โครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งรับเป็นโครงการในอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงพระเมตตาให้กับผู้ใช้น้ำหรือพี่น้องเกษตรกรและก็พี่น้องในชุมชนในเขตเทศบาลตำบลศรีรัตนะ